สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อนมากๆเลยเบลเยียมเนาะ หลานๆมาหาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ยายจ๋าเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ คุณแม่เขาไปทำงานตั้งแต่เช้าตีห้านะ หัวหยองเลยจนป่านนี้นะคะ <laughs> เล่นทรายกัน เอาร่มมากางให้นะคะ พออยู่อยู่ ชีวิตเล็กๆนะคะ กว่าจะเติบโตเนาะ กว่าจะใหญ่ขึ้นมา ปีกกล้าขาแข็งได้นี่ก็อีกนาน มองเห็นหลานตัวเล็กๆ แล้วนึกถึงลูกสาวนะคะ เนาะ แล้วปัจจุบันชีวิตเขาก็ใช่ว่าจะสำเร็จได้ในเรื่องครอบครัว ปัญหาที่เราเห็นมันก็มองแล้วยิ่งแบบ ละเหี่ยใจนะคะ เป็นคุณยายจ๋านะคะ เนาะ คิดถึงลูก คิดถึงหลาน นะคะ แต่โอเค ชีวิตนี้มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วนะคะ ชีวิตนี้มันก็ต้องสู้ต่อไป มันก็ต้องช่วยเหลือกันไป โชคดีที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันนะคะ ส่วนเด็กๆ มันจะเป็นยังไงกันก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกกันเองนะคะ ลูกหลานเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วเนาะ ชีวิตคนเราถ้าเกิดว่า พ่อแม่ก้าวก่ายมากไปเนี่ย เขามองจะเป็นการยุ่งยุ่งยากนะคะ เป็นการที่ยุ่ง เป็นการที่ไม่เคยฟังเลยกับคำว่าพ่อแม่นี้ลูกเต้าเราหลานนะคะ ถึงแม้จะผิดแค่ไหน ถึงแม้จะร้ายแค่ไหน พ่อแม่ก็คือทิ้งเขาไม่ได้นะคะ เป็นกันทั้งสองฝ่ายเนาะ อืม เรื่องปัญหาลูกๆนี่บอกเลยว่า ไม่มีวันจบถ้าเล่าขึ้นมานะคะ เหมือนสาวไส้ให้กากิน <laughs> เหมือนว่าไม่รู้เราสอนมายังไงเนาะ สิ่งที่เราหวังให้เขาเป็น มันไม่เคยได้อะไรสักอย่าง แต่สิ่งที่เขาเลือกก็ไม่ได้ดีเกินที่เราหวังนะคะ เพียงแค่ให้อยากให้เขาประคับประคองกันไป แต่มันเป็นไปไม่ได้ วันนี้เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ในสิ่งที่เขาเลือกเนาะ อ่า ชีวิต อ่า วันข้างหน้าก็หวังว่าอยากให้เขาดีขึ้นกว่านี้ อยากให้เขาเก็บความผิดพลาดตรงนั้น มาเป็นพลังให้กับตัวเอง มาเปลี่ยนแนวคิด มาทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าลูกเล็กๆ หลานเล็กๆ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เห็นแล้วเหนื่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ผ่านมาในจุดนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ อ่า เคย ผ่านมานะคะ แต่พอนึกถึงกว่าจะตั้งต้นได้มันไม่ใช่ง่ายดายนะคะ โชคดีที่เขายังมีแม่ทางนี้ และโชคดีเขาก็ยังมีแม่ย่าที่ถือว่าเข้าใจนะคะ เออ คนโตเข้าใจกันคุยกันได้ มันเป็นจุดหนึ่งเนาะ มันเป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่าเด็กพวกนี้เก่งจริง แต่ว่ายังคิดว่า อ่า ในสายตาเรานะ ยังเอาตัวเองไม่รอดนะคะ ผลสุดท้ายก็เป็นภาระของพ่อแม่อยู่ดีเนาะ แต่ทำไงได้นะคะ เพราะเราทิ้งเขาไม่ได้ ชีวิตอย่างนี้เราก็ต้องดูกันไป ให้น้องสิลูก ให้น้องสิลูก อย่าให้น้องร้อง ยายกำลังทำวิดีโอ ยายดาจ๋า แบ่งน้องเล่นด้วยลูก ดูสิ ดูใครดูอยู่นะคะ
เอาใส่ออก
เออ ปล่อยน้องไม่เป็นไร ปล่อยน้องไม่เป็นไรเนาะ ไอตัวเล็กเอาทรายออกคุณพี่เลยไม่ให้เล่นนะคะ อืม เข้าใจเลยนะเลี้ยงเด็กมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่ามันมันมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งความสุขและเหนื่อยนะ ตั้งตีตีห้านะคะ มาเอาลูกหลาน <laughs> แล้วเด็กๆก็ไม่ค่อยได้อยู่กับยายจ๋าเนาะ ปกติแม่เขาไม่เคยได้ทำงานนะคะ เขาก็จะเลี้ยงของเขาเองมาตลอดเนาะ เขาก็เพิ่งจะมาลุกขึ้นทำงานเพื่อที่จะพยุงตัวเขาเอง แต่ตรงนี้ยายจ๋าก็มองว่าเป็นสิ่งดีสำหรับตัวเขานะคะ อยากให้เขาเข้มแข็ง อยากให้เขาเข้มแข็งกว่านี้ เพราะเราเลี้ยงเขามาสบายจนเกินไป และช่วงระหว่างอยู่กับ แฟนคือคือก็อยู่กับครอบครัวของเขา เขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยมาจนจะสี่ปีแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะขยับขยายย้ายออกไปอยู่ข้างนอกไม่นานก็มีปัญหากันแล้ว แต่ว่าในสายตาเรามองบอกเลยว่าเราเห็นแล้วตั้งแต่แรกนะคะ สายตาคนเป็นแม่การกระทำของลูกและกระทั่งของลูกเขยเนี่ยเราเห็นแล้วตั้งแต่แรก อืม แต่ว่าเขาจะต้องเจอในสิ่งที่เขาทำ เขาจะต้องเจอในสิ่งที่เขาเลือก นะคะ แต่เราก็ประคองในส่วนที่เราควรประคอง วันนี้ยายจ๋าก็หวังว่าเขาคงจะโตขึ้นนะคะยายจ๋าก็หวังว่าบทเรียนครั้งนี้ จะทำให้เขา เลือกสิ่งที่ดี ให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าการผิดพลาดชีวิตมันจะเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง เพราะว่าการเตือนจากพ่อแม่มันเป็นการบ่นเนาะ มันไร้สาระสำหรับเด็กๆนะ เขาจะไม่เก็บเข้าไปไว้ในหัวเขาเลยนะคะ อันนี้ อันนี้พูดถึงลูกสาวเลยนะคะ การที่คุยกับลูกเนี่ย บอกตรงๆอ่ะเราหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็หวังให้เขาได้ดี หวังให้เขาอยากนั่นอยากนี่พยายามประคับประคองและตักเตือนตลอดเวลาเนาะ แต่กลายเป็นการรำคาญ แต่ผลที่เจอวันนี้คำที่เราพูดออกจากปาก มันเป็นจริงทุกประการ มันเป็นจริงทุกอย่าง เพราะเราเป็นแม่เรามองทะลุปลดโปร่งนะคะ อืม เรามองทะลุปลดโปร่งที่สิ่งที่เขาเป็น เนาะ แต่ก็ไม่อยากเหยียบย่ำซ้ำเติม เพราะมันก็ผ่านไปแล้ว ก็หวังว่าเขาจะโตขึ้นนะคะ เขาจะตั้งใจเพื่อลูกของเขาเนาะ ยายจ๋าจะบอกเลยนะ ลูกของเขาเขาต้องเลี้ยงเอง เหตุผลเราช่วยได้เป็นบางครั้งบางครา เพราะเขาคือแม่ หัวอกคนเป็นแม่จะต้องเอาลูกให้ได้ เพราะยายจ๋าเมื่อก่อน ยายจ๋าก็หอบลูกเนาะ เลี้ยงลูกทั้งพ่อแม่ด้วย แต่ตัวเขาไม่ต้องมารับผิดชอบพ่อแม่อะไรเลย ยายจ๋าเริ่มส่งเงินนะคะ ทำงานส่งเงินตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ไปทำงานเลี้ยงลูก อ่า เดือนละหกร้อยนะคะ เป็นแม่พี่เลี้ยงเนาะ ในของอาจารย์นะคะ เป็นญาติของฝ่ายพ่อเนาะ เขาก็ให้เงินเดือนละหกร้อย เงินเดือนหกร้อยอยู่สองปี อาจารย์ไม่เคยเห็นเงินแม้แต่บาทเดียว เงินเดือนนั้นส่งให้พ่อแม่จนถึงปัจจุบันยายจ๋าก็ยังช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ไม่เคยทิ้งครอบครัว แต่ลูกของยายจ๋าไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้เลย เขา เขาโตที่นี่เราเลี้ยงเขาสบายเกินไป ยายจ๋าคิดนะ มันเป็นความผิดของยายจ๋าหรือเปล่า ที่ทำให้ลูกไม่เข้มแข็งนะคะ เพราะเราคิดเพียงแค่ว่า เราลำบากมาก่อนเนาะ เราลำบากก่อนมาทุกข์มาก่อนนะคะ ก็เลยอยากให้เขาได้เรียนรู้ได้ได้สิ่งที่ดีกว่าที่เราเป็น แต่สิ่งนั้นมันอาจจะผิดก็ได้นะคะ เนาะ อันนี้ย้อนถึงตัวเอง แต่มันก็ผ่านมาแล้วนะคะ มันผ่านมาแล้วเนาะ เขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง แต่มีหลายๆอย่างนะทำให้เข้มนะคะ แล้วเขาจะบอกกับยายจ๋าเสมอเลยว่ายายจ๋าดีดีกับทุกๆคน เหมือนใจดีกับพี่น้องลูกหลานทุกๆคนยกเว้นกับเขา ที่จริงแล้วน่ะเขาอยากเราอยากให้เขาเข้มแข็ง สอนให้เขารู้ สอนให้เขาเป็น สอนให้เขารู้จักอ่า เดินแนวทางชีวิตของเขา แต่สิ่งที่เราสอนเขาไม่เคยเก็บไปใช้เลยนะคะ เขาไม่เคยเก็บไปใช้เลย วันนึงเขานึกขึ้นได้เขาก็มาขอโทษ แต่อีกวันนึงเขาก็กลับสู่สภาพเดิม ส่วนนี้มันเหนื่อยใจจริงๆนะคะ ถ้าพูดเรื่องถึงเรื่องของลูกนี่บอกเลยว่า เฮ้ย ไม่มีวันจบนะคะ อืม ชีวิตนี้เนาะ เราหัวอกคนเป็นแม่ เราไม่ได้หวังอะไรจากลูกนะคะ สำหรับยายจ๋าเนาะ หวังแค่ให้เขาเข้มแข็ง หวังแค่ให้เขาเติบโต หวังแค่ให้เขาประคับประคองครอบครัวของเขาหลานๆน้อยๆได้อยู่ร่วมกัน แต่ความหวังนี้มันก็แตกสลายนะคะ เพราะเขาสองคนเป็นฝ่ายเลือกเนาะ เป็นฝ่ายที่จะ อ่า จูนกันไปนะ เราก็ช่วยเหลือไม่ได้ในจุดนั้น แต่ว่าเราก็หวังในวันข้างหน้าว่าเขาจะดีขึ้นกว่านี้ เขาจะโตกว่านี้ เขาจะเข้มแข็งกว่านี้ เขาจะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเขาและลูกของเขาได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้คือความหวังเนาะ ส่วนมากถ้าเราหวังอะไรแล้วเนี่ย มันจะชอบทำให้เราผิดหวังนะ เนาะ แต่ก็อดหวังไม่ได้นะคะ <laughs> ชีวิตนี้มีไว้เพื่อสู้นะคะ มีไว้เพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ยายจ๋าก็บอกลูกไปอย่างนั้นนะคะ เพียงแค่ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนที่เคยทำผิดพลาดกับเรา เพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินหน้าต่อไป อย่าเก็บความเครียดแค้น หรือว่าความโกรธมาไว้ในใจกันเลย และระหว่างพ่อของลูกด้วยนะคะ อย่างลูกเขยอย่างเงี้ย เขาสองคนเขาจะต้องช่วยกันเลี้ยงดู ถึงแม้จะเลิกกันแล้ว อย่าขัดน้อง อย่าขัดน้องลูก ให้น้องด้วยเร็ว ยายทำวิดีโออยู่ อ่ะ ให้น้องด้วยอันนึงลูก โอเค นะคะ ถึงแม้เขาจะเลิกกันแล้ว แต่ว่าสิทธิ์การเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องช่วยกันเลี้ยงเนาะ ต่อไปนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้าเนาะ เฮ้ย ความหวังนี่มันเยอะนะ <laughs> หวังอะไรมันชอบฝันสลายใช่ไหมเนาะ สำหรับตัวยายจ๋านี่วางได้นะคะ เป็นบางครั้งครา แต่ว่ามองแล้วก็ยังทุกข์อยู่ดีเนาะ เออ สู้ๆกันไปนะคะ ก็อยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตนี่แหละ อ่า เป็นที่มาของคำว่ายายจ๋านะคะ ยายจ๋ามีหลานน้อยสองคน <laughs> และเพื่อนๆเขาก็จะชอบเรียกยาย คือเพื่อนกันเนาะ อันนี้เพื่อนกันด้วย และยายจ๋าก็ชินกับคำว่ายายจ๋านะคะ ถึงเป็นที่มาของยายจ๋า ยายจ๋าต่างแดน ยายจ๋าเบลเยียมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจถึงพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ท้อแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ ชีวิตนี้มีไว้เพื่อสู้ การทำงานกับครอบครัว อ่า YouTube ก็เช่นกันนะคะ อ่า ทำให้สนุกเนาะ ทำให้มีความสุข แล้วเราจะ อ่า มี อ่า สนุกกับสิ่งที่เราทำนะคะ ส่งต่อในสิ่งที่เรา อ่า ถนัด แล้วเราจะไม่เบื่อนะคะ ถ้าไม่กดดันตัวเองจนเกินไป เราก็จะอยู่ได้ยาวนะ หวังข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าเรามีโอกาส มองหลายๆคนที่สำเร็จนะคะ เขาก็ให้โอกาสกับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองเรียนรู้และเพิ่มเติมเนาะ แล้วสิ่งสำคัญเรามีโอกาสเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ กับพี่ๆน้องๆ และกำลังใจจากพี่ๆที่เข้ามารับชมวิดีโอเนี่ย ยิ่ง เอฟ ซี นะคะ พี่ๆทุกท่านที่ไม่ได้ทำช่องนะคะ ที่เป็นกำลังใจอย่างป้าตุ้ม อย่างน้องหมวดเอ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็ ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ปด <laughs> มาบ่นเรื่องลูกหลานให้ฟังนะคะ แต่ว่าถึงยังไงถึงว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องสู้ต่อไปในวันข้างหน้า ฟังเสียงนกหลังบ้านจ้า เหนื่อยแค่ไหนถ้ากำลังใจดี เราก็จะมีพลังที่จะสู้ต่อไปนะคะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ยายดาจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยกมือก่อนเร็ว ยายดาน่ารักไหมอ่ะ ไม่หวัดดีให้ยายเลย
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ แม่ไปไหนลูก
แม่ไปทำงานเลย
แม่แม่ไปทำงานแล้วป๊าป๊าไปไหนลูก
ป๊าป๊าไปทำงานเหมือนหมามา
อ่า ป๊าป๊าก็ไปทำงานเหมือนหม่าม้าเหรอลูกนะยายดาคิดถึงหม่ามีไหมลูก
อือหือ
คิดถึง เดี๋ยวก็ไปหาหม่ามีนะลูกนะ โอเค อันนี้ยายชื่ออะไร ยายชื่ออะไร ยายชื่ออะไร
อันนี้ใหญ่
ยายอะไร
อันนี้ใหญ่
อ๋อ ลืมชื่อยายว่างั้น ยายจ๋าไงลูก ยายจ๋านะคะ ช่วงนี้ห่างกันไปนานอยู่แป๊บหนึ่ง อ่า พักหนึ่งนะคะ ไปอยู่กับย่าเนาะ ก็จะไปไปมาๆช่วยกันเลี้ยงเด้อดองเอ้ย สู้ๆกันไปเฮาสองคนนะคะ เออ